ไปดีกว่า
Soul Eater
เป็นอะไรไปฮะมากะ เจ้าหมอนั่นไม่ใช่มนุษย์เหมือนกับที่ฉันเป็นอาวุธนั่นแหละ
คุณอาจจะรู้จักเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้ เด็กสาวผู้มากความสามารถในการใช้เคียวกำจัดวิญญาณ ผู้มีความหวังแน่วแน่และหนึ่งเดียว
พวกเราจะขอรับวิญญาณของแกล่ะ
และคู่หูสุดคูลของเธอ เคียวปีศาจผู้สามารถยอมสละชีวิตตนเองเพื่อปกป้องผู้ใช้ และมือสังหารผู้มั่นใจในตัวเองสูงเกินเหตุ มีนิสัยชอบโผงผาง คำพูดติดปากคือคำว่าบิ๊ก แถมยังชอบเปิดตัวเวอร์ซ้ำไม่มี
ฉันคนนี้แหละคือแบล็กสตาร์มาเพื่อลอบสังหารพวกแกแล้วเฟ้ย
จนทำให้ศาสตรามืดคู่ใจของเขาต้องเหนื่อยใจอยู่ทุกครั้งกับความไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
แบบนี้อีกจนได้อะ
หรือลูกชายยมทูตผู้ใช้ปืนปีศาจที่หลงไหลในความสมมาตรและเสพติดความสมบูรณ์แบบ แต่ก็มีนิสัยคิดด้านลบโทษตัวเอง
เฮ้ยเฮ้แพตตี้ตำแหน่งที่เธอยืนน่ะมันเหลื่อมนะรู้หรือเปล่า
จนทำให้พี่น้องทอมสันปืนสั้นปีศาจต้องคอยมาปลอบอยู่ทุกครั้ง
พี่คุงน่ะไม่ใช่หมูหรอก
พูดไปก็ชวนคิดถึงกับความรู้สึกเดิมๆ ความฮาที่คอยสร้างสีสัน
ลุยเลยนะ
โกหกใช่ไหม
งานแอคชั่นที่สนุกเร้าใจ เรื่องราวของมิตรภาพและการเชื่อใจ ผลงานที่สอดแทรกความเป็นทีมเวิร์ก อารมณ์แบบนี้ feel แบบนี้ และความรู้สึกแบบนี้ จะกลับมาอีกครั้งกับผลงานที่ร้อนดั่งไฟ สมกับอยู่ในช่วงซัมเมอร์ และนี่คือไม้ต่อจาก Soul Eater Fire Force
ที่นี่สินะ
Fire Force ผลงานสุดบ้าดีเดือด คอนเซปต์คือการเอาไฟไปดับไฟ เอาหน่วยดับเพลิงไปตีกับปีศาจไฟ คอนเซปต์แบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคนคิด นั่นก็คืออาจารย์โอคุโบะทัตสึชิ จากผลงานสุดโด่งดังในชื่อของ Soul Eater ผลงานที่ว่าในเรื่องของการปราบปีศาจ โรงเรียนฝึกสอนการเป็นโยมทูต และการเดินเรื่องอย่างเข้มข้นพร้อมกับความ comedy
ฮะโอ้โหดังสนั่นมันใช่เวลามาผายลมแบบนั้นแหละ
ก่อนที่ Soul Eater จะถือกำเนิด และโด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้ อาจารย์แกเคยฝากผลงานอย่างเรื่องบีอิชิมาก่อน ซึ่งผลงานเรื่องนี้ก็ทำให้แกเปิดตัวและมีคนรู้จักแกมากขึ้นอย่างเป็นทางการ ด้วยความสนุกในพล็อตเรื่องที่กล่าวถึงตัวเอก ผู้มีความสามารถใช้พลังสมองเกินขีดจำกัดของคนธรรมดา แต่เงื่อนไขที่ต้องแลกคือการช่วยเหลือคนและการทำความดี ด้วยคอนเซปต์ที่ง่ายๆแบบนี้ มันก็เริ่มกลายเป็น identity หรือเอกลักษณ์ทำให้อาจารย์แกยึดถือในแนวทางและความชอบแบบนี้ จนกำเนิดเป็นผลงานที่ทำให้อาจารย์โอคุโบะเป็นที่รู้จักในวงกว้าง นั่นก็คือเรื่องโซอิเตอร์ ผลงานที่แกใส่ความชอบ และสิ่งที่แกอยากจะเห็นลงไปเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการตีความยมทูตในแบบใหม่ ฉากแอคชั่นสุดมัน และการสอดแทรกความตลก จนบางคนก็แซวอาจารย์แกว่า อาจารย์ครับ อาจารย์จะไม่ทำแนวอื่นบ้างหรอครับ ด้วยเพราะเหตุนี้เอง หลังจากที่โซอิเตอร์เดินทางมาถึงตอนจบ อาจารย์แกก็พยายามจะสร้างเนื้อหาใหม่ๆ แต่ยังคงเอกลักษณ์ และสไตล์แกไว้อย่างชัดเจน เพราะด้วยคอนเซปต์ที่เหมือนซ้ำเดิมและเหมือนยืมกันมา ก็ทำให้อาจารย์แกต้องการสร้างความแตกต่างให้ชิ้นงานถัดไป ซึ่งนั่นเองก็ทำให้อาจารย์แกได้สร้างอีกจักรวาลหนึ่งที่แยกออกมาจากเรื่องโซอิเตอร์ โดยใช้ชื่อภาคนี้ว่าโซอิเตอร์นอน แต่มันก็เหมือนกับการเป็นดาบสองคม ด้วยความที่อาจารย์โอคุโบะพยายามจะสร้างความแตกต่างที่มากเกินไป สิ่งที่แกไม่คาดคิดก็ตามมา มันคือกระแสตอบรับของภาค spin-off อย่างเรื่องโซอิเตอร์นอตที่ไม่ดีอย่างที่คิด โดยมันได้แหวกแนวไปจากที่อาจารย์แกแต่งเรื่องโซอิเตอร์ โดยได้เปลี่ยนจากแนวแอคชั่นที่ผสมงานบู๊ดีเดือด และเดินเรื่องพร้อมกับมุกตลก กลายเป็นแนว comedy ในรั้วโรงเรียน ที่เดินเรื่องโดย3สาว3ตัวละครหลัก ที่กลายเป็นเหมือนการ์ตูนเด็กผู้หญิงไปซะอย่างนั้น และงานแอคชั่นในภาค spin-off เรื่องนี้ก็มีน้อยลง ซึ่งการนำเสนอมิติใหม่ของเรื่องโซอิเตอร์ก็ตามมาด้วยกระแสตอบรับ2แบบ คนที่ชอบอะไรแบบนี้ก็จะชอบไปเลย ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะกลายเป็นเกลียดไปซะอย่างนั้น จนถึงขั้นไม่นับจักรวาลภาค spin-off เรื่องนี้เป็นผลงานของอาจารย์แก แต่เมื่อโซอิเตอร์นอตจบไป อาจารย์โอคุโบะก็กลับมาพร้อมกับผลงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสไตล์แบบดั้งเดิม เหมือนแกกลับมาพร้อมกับไฟที่ร้อนระอุ ผลงานที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยไฟ แล้วผลงานเรื่องนั้นก็คือ Fire Force
第8特殊消防隊出動。
เรื่องราวของ Fire Force ถูก set up ในยุคที่ต่างจากเรื่อง Soul Eater โดยเป็นยุคที่อาจารย์แกตั้งขึ้นมาใหม่ ในชื่อสุริยคติ หรือ Solar Era ซึ่งอยู่ในช่วงปี 198 เป็นยุคที่คนตายมีหลายสาเหตุ นอกจากการฆ่าตัวตายหรือการป่วยตาย ก็มีสาเหตุการตายอีกหนึ่งอย่าง ที่คนทั้งโลกกลัวเป็นอย่างมาก นั่นก็คือไฟลุกตาย โดยมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นรายถัดไปที่จะโดนไฟลุก ปรากฏการณ์นี้จะเปลี่ยนให้ผู้เคราะห์ร้ายหลอมรวมเข้ากับไฟแล้วเกิดมีพลังวิเศษ โดยที่พวกเขาต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง แล้วเที่ยวอาละวาดไปทั่ว ก่อความเดือดร้อน เผาอาคารบ้านเรือนจนวอดวาย ภายใต้เหตุการณ์ที่แสนจะวุ่นวายนี้ ก็ได้ถือกำเนิดหน่วยดับเพลิงพิเศษขึ้น ที่รับมือกับปัญหาด้านนี้โดยตรง นั่นก็คือ Fire Soldier ที่มีหน้าที่ปราบปีศาจเพลิงยับยั้งความเสียหาย พร้อมทั้งส่งวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายไปสู่สุคติ โดยเรื่องราวจะโฟกัสไปที่ชิระ สมาชิกคนใหม่ของหน่วยดับเพลิงพิเศษที่ 8 เด็กหนุ่มผู้ซึ่งมีความแค้นกับปรากฏการณ์ประหลาดนี้ บวกกับปมในวัยเด็กของเขาทำให้เขาอยากจะเข้าร่วมหน่วยดับเพลิงพิเศษ เพื่อต้องการสานต่อความฝันในวัยเด็กอย่างการเป็นฮีโร่ และอยากให้ผู้คนยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาจึงเลือกที่จะเดินในเส้นทางสายนี้ พร้อมกับต้องการสืบคดีของคนที่พรากคนในครอบครัวของเขาไป นอกจากชิระก็ยังมีตัวละครตัวอื่นที่จะมาสร้างสีสันให้โลกของ Fire Force ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวที่มาพร้อมกับพลังช้างสาร เธอมีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ส่วนเรื่องฝีมือก็ไม่ต้องห่วง เพราะเธอเป็นเลิศในสายนี้อยู่แล้ว นอกจากนั้น เธอก็ยังมีพลังที่ควบคุมไฟได้ เป็นทักษะและพลังที่มีประโยชน์มากแก่หน่วยที่ 8 หรือจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลอย่างชายคนนี้ ที่ไม่ว่าเจอหน้าชิระทีไร ก็ต้องทะเลาะกันประจำ นอกจากนั้นก็ยังมีซิสเตอร์ไอริสที่ทำหน้าที่สวดส่งวิญญาณ และรักษาแผลจากกระสุนปืนได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีพลังวิเศษ แต่ด้านปฐมพยาบาล เธอก็มีความรู้ทางการแพทย์ในระดับหนึ่ง แล้วยังมีอีกหลายตัวละครที่พูดในคลิปนี้ก็คงจะไม่หมด เอาเป็นว่าไปหาดูกันเองเพราะตอนแรกฉายแล้ว และก่อนจะจากกัน ผมขอถามหน่อยว่าสำหรับคุณแล้ว Fire Force เป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือไม่ เอาล่ะ แล้วคงจะหมดเวลาของผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ